กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดอันแรกว่าทั้งหมด ช่อง Gnj Official ยินดีต้อนรับ
สวัสดีครับผมอีฮะต่อที่เกิดครับ มีวันนี้ ในที่ท่องเที่ยว อย่างนี้ เพราะว่าเป็นเทปภาษาเลิก ฟังหาทางชา พอดีเป็นครับเป็นเทปเอเชียฟังหาทางวันนี้คือคือการที่ผมไปคือโรงแรมเอ่ออะไร บางท่านนะครับคืออีอัม ออกเอียบาทนะครับเออกันที่เดิมครับแต่เดียวครับ เดี๋ยวครับที่เดิมครับ เอออ่านไม่ถีครับไปที่บัตรครับ ไปที่สองครับ มาแขก อะไร อะไรมาแขกอะไร สถานวิสาครับ ให้ดูครับ เออ ไปที่สามครับ เรื่องใหม่อีแล้วก็แปดหลุดแน่นอนเออนี้สวยครับ
อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งคิ้วโก่งมาคอยกินมดเธอจะหาแต่ยาพูดปดเธอจะหาแต่ยาพูดปดจะเป็นนางมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างอึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งคิ้วโก่งมาคอยกินมดเธอจะหาแต่ยาพูดปดเธอจะหาแต่ยาพูดปดจะเป็นนางมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่าง
ไปถ้าผู้ติดตามนาอาของยันหรือว่าอย่างอื่นเรื่องมาที่ผมทำไว้อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดไลค์เออทั้งหมด ที่จะเออมาครับฝากอยากต้องด้วยครับผมครับ